เพราะฉะนั้นผมจึงมองว่าหลัง
อา
สิบเอ็ด พฤษภาหมดวาระสวประกอบกับดวงดาวที่มาชุมนุมกันดังกล่าว
ครับ
ผมบอกว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองหลังจากนี้
อืม
เพราะฉะนั้นอาจจะมีการกระชับอำนาจมีการปรับเปลี่ยนนะจะมีเขาจะแถลงยังไงว่าไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้อะไรนั่นก็เป็นเรื่องการพูดทางการเมือง
ครับ
แต่ถึงเวลาจริงๆจำเป็นจริงๆแล้วที่สำคัญที่สุดวันที่ยี่สิบสองพฤษภาเอ้ยยี่สิบสองกุมภาคุณทักษิณแกก็ออกมาแล้ว
อ้อ ครับ
ใช่ไหมเพราะว่าก็อาจจะได้พักโทษแล้ว เพราะฉะนั้นก็อาจจะมากระชับอำนาจมีบทบาท
อืม
ในพรรคเข้ามาบริหารจัดการใกล้ชิดมากขึ้น
ครับ
นะเพราะฉะนั้นผมจึงมองดูว่าการเมืองจะเกิดการขับเคลื่อนใหญ่เปลี่ยนแปลงใหญ่เหมือนกับที่ไทยรักไทยหรือเพื่อไทยในอดีตที่เขาเคยขับเคลื่อนเรื่องสำคัญสำคัญถ้าเขายังเป็นไปในลักษณะแบบทรงลงทรงเลงอย่างที่คุณเห็นแบบนี้ยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันอะไรเป็นมรรคเป็นผลตายก้าวไกล
ครับ อืม
แล้วก็จะเสร็จ
ครับ
นะแล้วก็เชื่อเหลือเกินว่าเพื่อไทยรวมทั้งคุณทักษิณเขามีประสบการณ์มีการบริหารจัดการมีความพร้อมในหลายเรื่องเขาคงไม่ปล่อยให้ก้าวไกลมาอะไรมากระแทกแดกดันเอาเอาให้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 ด้อยค่าลง
ครับ
แล้วในขณะที่ก้าวไกลโดดเด่นผมเชื่อว่าเขาย่อมไม่ทำอย่างนั้นแน่
คือรอจังหวะอยู่ คือพฤษภาคมสำคัญ ผมถามแบบ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวถามนิดหนึ่งที่คุณพูดแล้วก็บอกเป็นโหรการเมือง
ครับ อา
ผมมักจะโดนถามบ่อยๆนะเก่งเป็นโหรจริงหรือเปล่า
ครับ อา
ใช่หรือเปล่า
ครับ
คุณเอาอินไซต์หรือเอาสิ่งที่คุณรู้แล้วเอามาเขียนเป็นนู่นเป็นนี่ไหม
อืม ๆ
แต่คุณเห็นไหมที่ผมพูดนี่เป็นภาษาหมอทั้งนั้น
ครับ
ผมเนี่ยเป็นนักกฎหมายที่พูดกฎหมาย
ครับ
ไม่ค่อยใช้ตัวบทกฎหมายในการพูด
อือฮึ
มักจะพูดให้คนเข้าใจง่าย
ครับ
และผมเป็นหมอดูเนี่ยเรียนมาผมบวชเณรตอนอายุสิบเอ็ด
อ๋อ คืออาจารย์ศึกษาเรื่องโหรจริง ๆ
บวชมาตั้งอายุสิบเอ็ด
โหราศาสตร์จริง
สิบสอง สิบสาม สิบสี่เนี่ย
ๆครับ
สมัยนั้นไม่มีคอมพิวเตอร์ไม่มีโทรศัพท์ใช้ท่องทั้งนั้น
ครับ
ผมเรียนหมอดูกับพระที่วัดไตรมิตรมา
ครับ
ท่องทุกวันตนุกดุมพระสหัชชะเสาเลงลักษณ์พฤหัสเลงราหูมรณะตุพระเรือนนั้นเรือนนี้บริวารอายุเดสิคือมันเป็นมาตั้งแต่หนุ่มสมัยก่อนที่บอกวันเดือนปีเก่งพัวนี่ผมไม่ต้องเขียนนะเพราะมันเขียนทุกวันมันเหมือน
อา
บวกเลขได้เลย
ครับ ๆ
แล้วก็ทายได้เลยแต่เผอิญเราเห็นว่ามันไม่ไม่ใช่มันใช่ของจริงหรือเปล่า
อืม
เฮ้ยเก่งปีหน้าเนี่ยตามดวงของคุณพฤหัสอยู่ในเรือนอ่าเรือนอ่ากระดุมพระ
ครับ
นะแล้วก็อยู่ในราศีพฤษภ
อืม
ชีวิตเก่งจะโดดเด่นแล้วก็จะมีชื่อเสียงมีเงินทองมีทรัพย์สินแล้วก็อาจจะเปลี่ยนงานไปในทางที่ดี
ครับ
มีผู้ใหญ่เข้ามาอุปถัมภ์เพราะดาวพฤหัสเด่น ใช่หรือเปล่าล่อไปแล้วห้าพัน
อืม <chuckles>
ซึ่งผมเองก็เรื่องแบบนี้
ครับ
คือคนไหนที่ผมทายแล้วถูกเขาก็ชอบ
ครับ
ไอ้คนไม่ถูกเขาก็เงียบ แต่เราก็ต้องรู้สึกในใจได้
ครับ
ผมเลยไม่ได้ทำมาหากินเรื่องนี้
อ๋อ
แต่
ครับ
ผมมีความรู้เรียนทั้งลายมือเรียนทั้งหมอดูทั้งตั้งเลขตั้งอะไรตาอะไรเรียนมาเขียนตำรับตำราก็เคยเขียน
ครับ
แต่พอมาอยู่กับการเมืองแต่ผมก็เลิกไปนานเพราะว่าเป็นทนายไปทำอาชีพ
ครับ ครับ
บางครั้งเราอยู่กับเพื่อนฝูง
ครับ
บางเรื่องเราพูดไม่ได้
อือฮึ
เราก็ใช้หมอดู
อ๋อ
ให้เพื่อนเห็นว่าแต่จริงๆผมอาจจะเห็นไม่เหมือนเขาแต่ดวงมันเป็นอย่างนี้
อา
แล้วที่ผมเหนือกว่าหมอดูคนอื่นคือ
ครับ
ผมสามารถรู้ด้วยว่ารัฐธรรมนูญเป็นยังไงหมดวาระสวแล้วดาวอะไรมันเป็น
เอามาบวกกับเรื่องนี้
บวกกับเรื่องนี้ซึ่งหมอดูเขาไม่มีความรู้เรื่องรัฐธรรมนูญ
ครับ
แล้วเขาก็ไม่เข้าใจบริบททางการเมืองจึงว่าไปเกิดเหตุเพศภัยน้ำท่วมภูเขาไฟอะไรก็ว่ากันไปเรื่อยเปื่อยแล้วก็จะเกิดแบบเลือดนองท้องช้างซึ่งจริงๆการดูหมอดูของผมผมอยู่ทั้งข้อมูลภายในและก็พอรู้เรื่องดวงดาวสามารถวิเคราะห์กับการเมืองเพราะฉะนั้นผมจะไม่เอาอะไรมาทายให้ลุงลังเหมือนหมอดูทั่วไป
ครับ ครับ โอเค แบบนี้ถ้าสมมติอาจารย์ทำนายทายทักเรื่องของรัฐบาลเพื่อไทยและคุณเศรษฐามาผมสมมุติว่าเป็นคนที่ไม่เชื่อไม่เชื่ออาจารย์ที่ทำนายมาเมื่อสักครู่เลยผู้ชมบางส่วนอาจจะไม่เชื่อผมวิพากษ์วิจารณ์และชวนอาจารย์คุยต่อแบบนี้ได้ไหมว่าเพื่อไทยจะไปต่อได้ดีได้ยังไงหลังพฤษภาสมมุติว่ามีบางคนบอกว่าโอ้โหก่อนที่จะข้ามเส้นสิบเอ็ดพฤษภาคมไปเนี่ยถ้ามันเกิดปฏิบัติการอยากอยากเปลี่ยนนายกอยากเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ก็สามารถทำได้เลยทำได้ไหมอาจารย์ก่อนที่จะข้ามเส้นวันที่สิบเอ็ดเนี่ยยังมีอำนาจของสวเนี่ย
เอาคุณจะเปลี่ยนยังไงลองดูที่
ได้ไหมอาจารย์อย่างเช่นผมยกยกยกคำถามของคุณจตุพรพรหมพันธ์เขาวิเคราะห์ว่าโอ้โหเราเรา
อ่าคุณจะลองเปลี่ยน เอาอภิปรายทั่วไป
อ๋ออ๋ออ๋อแบบว่าอยากอยากอยากเปลี่ยนอยากเปลี่ยนนายกไม่เอาคุณเศรษฐาแล้ว
อ่าคุณ คุณคุณเอ่อคุณจะเอาไงอ่ะคุณจะทำไงคุณอ่าคุณจะทำไงคุณเศรษฐาออกไหนคุณลองดูดิสวไม่มีสิทธิ์เนี่ยสวจะไปไล่คุณเศรษฐาก็ไม่ได้
สสได้ไหมอาจารย์อะไรแบบนี้
สสต้องอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วก็ไล่คุณเศรษฐา
มีแต่ช่องนั้นช่องเดียว
มีช่องนั้นช่องเดียวกับการปฏิวัติ
ครับ อืม
มีอยู่สองทาง
เป็นไปได้ไหมช่องแรก
ช่องแรกก็เอาอะไรอภิปราย
ครับ
อภิปรายไม่ไว้วางใจคุณคิดเลยว่าไม่ไว้วางใจเนี่ยมันต้องไปทั้งกระบี่
อืม
คือหนึ่งคุณเศรษฐาก็ต้องไป
ครับ
สองพรรคร่วมก็ต้องไปแล้วคุณคิดว่าพรรคร่วมเขาอยากไปเหรอ
ครับ
ยาก
อืม
นะเพราะนั้นนอกจากปฏิวัตินั่นแหละ <laughs> แล้วปฏิวัติทำได้มันก็ทำไม่ได้
ครับ งบประมาณแผ่นดินไม่ผ่านได้ไหมล่ะนายกต้องแสดงสปิริตถ้าช่องนี้อาจารย์
ก็ได้แต่ยากมากเพราะถ้านายกไปคนอื่นก็ไปด้วย
อ่า อืม
แล้วคุณคิดดูงบประมาณจะเข้ามาไหร่รู้ไหม
ครับ
ก็จะประมาณสัก มีนาเมษา
อืม
จะมาผ่านสวก็เมษา เพราะฉะนั้นไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่คนอื่นๆที่เขามีตำแหน่งอยู่รวมไทยพลังประชารัฐ
ครับ
แล้วจะไปด้วย
ก็ไม่เอา คือมันมันก็มีแต่เสียกับเสีย
ไม่เอามันไม่ คือสรุปแล้วว่าคุณเศรษฐาจะทำงานดีไม่ดีอะไรยังไงช่วงนี้เท่าที่ผมมอง
ครับ
ทุกพรรคการเมืองต้องช่วยกันประคับประคอง
ครับ
ยังไงยังไงให้มันเข้าที่เข้าทาง
อืม
แล้วก็เดินไปได้ด้วยดีและถ้าจะไปเปลี่ยนนายกเนี่ย คุณคิดเลยว่าเพื่อไทยเขาจะให้พรรคอื่นมาเป็นนายก
อืม
เขาก็ต้องเอาคุณอุ๊งอิ๊ง
ครับ
และคุณอุ๊งอิ๊งจะมาตอนนั้นก็ต้องมาเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างเข้าที่เข้าทางคะแนนนิยมกระแสต่างๆดี
ครับ
คุณอุ๊งอิ๊งก็อาจจะมาปีที่สามหรือปีที่สี่เพื่อรองรับต่อการเลือกตั้ง
ครับ
ต่อไป
ตอนนี้ในสังคมพูดกันอยู่สักประมาณ สองสาม เรื่อง เรื่องของคุณทักษิณคือการวิพากษ์วิจารณ์ เรื่องดิจิตอลวอลเล็ตกำลังลุ้นกันว่าได้หรือไม่ได้ ผมชวนคุยเรื่องคุณทักษิณก่อน อาจารย์มองกระแสในเรื่องนี้ยังไงฮะ
ผมมองว่าแม้ว่าจะมีคน ที่จะพยายามจุดกระแสเรื่องนี้
ครับ
ยังไงก็จุดไม่ติด เพราะอย่างที่ผมบอกคุณแล้วคุยมาตั้งแต่ต้น
ครับ
ขนาดอำนาจรัฐ
อืม
เรายังตกลงให้กับเพื่อไทยได้
ครับ
เรื่องของคุณทักษิณเนี่ย มันนิดเดียว
อืม
ผมถึงบอกว่าผมมักจะพูดอยู่บ่อยๆวันที่เขาทำรัฐประหารเนี่ย
ครับ
เขาคำนึงถึงกระบวนการยุติธรรมไหมล่ะ
อืม
ฉีกรัฐธรรมนูญได้ไหม
อืม
ได้ จับคุณเข้าคุกก็ได้ จับใครดำเนินคดีก็ได้
ครับ
ยึดทรัพย์ใครก็ได้ ทำอะไรก็ได้
ครับ
จับใครปล่อยใครเข้าใครออก ได้ทั้งสิ้นน่ะ
อาจารย์พยายามบอกว่านี่เล็กน้อย
ไอ้นี่มันปีหนึ่งถามจริงๆอ่ะ ก็ มันเหมือนที่ผมบอกว่าเขามีช่องว่านักเรียนคนนี้
ครับ
เก่งเรื่องบอลก็รับเลยไม่ต้องสอบ
อืม
เหมือนกันถ้าหมอเขาเขามีช่องไว้เนี่ย
ครับ
ถ้าหมอเขามีความเห็นว่าป่วย คือถ้าอยู่ๆคุณทักษิณเนี่ยไม่ได้มีหลักฐานไม่ได้มีอะไรเลยเนี่ยนะ แล้วอยู่ๆก็นอนโรงพยาบาลเอเตตันเยโดยไม่ได้มีป่วยไม่ได้มีอะไรเลยแล้วคนป่วยใครจะเป็นคนชี้ว่าผมป่วย
ก็ต้องแพทย์ ครับอาจารย์อาจารย์
คุณคุณไปชี้ว่าป่วยได้ไหมไม่ได้
อาจารย์กำลังจะมองว่า
ทนายไปชี้ว่าคุณทักษิณป่วยก็ไม่ได้ก็
มี มีช่องหมด
ก็หมอเขาบอกว่าป่วย
ครับ
ป่วยเสร็จแล้วเอาไปไว้ที่ไหน เอาไปไว้ที่โรงพยาบาล
ครับ
ผมเองเคยเขียนว่าผมป่วยเป็นโควิดแค่สิบวันเนี่ยผมจะบ้าตายแค่อยู่ในบ้าน ไม่ได้ไปไหนไอ้นี่ผมให้โรงพยาบาลทั้งหลังเลย ไม่บ้าให้รู้ไปห้าเดือนหกเดือน
อืม
จะไปพารากอนก็ไม่ได้จะไปเที่ยวไหนก็ไม่ได้จะไปไหว้พระที่ไหนก็ไม่ได้
อาจารย์ไม่มองเหรอ โอ้โห ประชาชนเขายอมรับไม่ได้ว่านี่มัน สะเทือนกระบวนการยุติธรรมมันรับไม่ได้เลย คุณป่วยจริงไหมป่วยจริงหรือเปล่า อยู่ชั้นสิบสี่จริงไหมอีก
ก็มันมาจากความรักหรือความเกลียด
อ่า
ถ้าคุณเกลียด มันเลวมันเอาเปรียบมนุษย์นี่มันแย่นี่ซวย
ครับ
ถ้าเราเกลียดเผด็จการก็โอ้โหมึงปฏิวัตินี่แย่มึงใช้อำนาจเลิกกิจการนู้นไอ้นู่นไอ้นี่ทำไอ้นี่ เพราะเราเกลียด
ครับ
แต่ถ้าเรารักโอ้ดีเว้ยเด็ดขาดเว้ยเยี่ยมเว้ย ปัญหาว่าคุณมองเรื่องคุณทักษิณแบบอาฆาตโกรธเกลียด หรือว่ามองด้วย รักอะไรก็แล้วแต่เพราะนั้นมันมาจากจิตใจผมเนี่ยมองข้ามเรื่องนี้ไงเพราะวันที่เขาโหวตกันเนี่ยผมว่ามันเรื่องใหญ่กว่านี้
และ ครับ
เขายังยอมกัน
ครับ
เพราะนั้นไอ้เรื่องพวกนี้คุณจะเอามาเป็นเหตุแห่งความขัดแย้งทำไม เพราะเดือนกุมภาคุณทักษิณแค่ก็ออกแล้วแค่นอนอยู่ในโรงพยาบาลเฉยๆนะเอาขังไว้เฉยๆแค่ผมอยู่ในบ้านไปไหนไม่ได้ผมว่าผมยังจะบ้าเลย
ครับ ในกุมภาออกมาอาจารย์ทำนายว่ายังไงว่าคุณทักษิณจะมามีบทบาทเลยไหมครับ
อ๋อผมเชื่อว่าเขาต้องมีมาบทบาทแน่นอนเพราะว่าคุณไปดูใน
มีอยู่แล้ว
เอ่อเขาบอกว่าเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถพร้อมที่จะมาช่วยประเทศชาติได้ <laughs> เออ
อ่าทำนองแต่ละคนออกมาว่าเอาถ้าถ้ามาก็ดีความรู้ของท่านก็ยังใช้ได้
ก็ แล้วทุกคนก็บอกพร้อมที่จะปรึกษาเขาอาจก็ลูกเขามาเป็นพรรคเป็นหัวหน้าพรรคอ่ะ
ครับ
แล้วคุณคิดว่าเขาจะมาให้คำแนะนำลูกไหมเขาจะต้องมาให้คำปรึกษากับลูกเขาไหม
ครับ
แล้วพรรคต่างๆทั้งหมดก็มาจากพรรคของเขาอะ แล้วคุณคิดว่าไงหรือจะให้เขานอนล่อโอเลี้ยงอยู่บ้าน
มาแน่นอนอาจารย์มอง
ผมผมมองดูว่าเป็นผมผมก็มา เอาก็ต้องมาทำเพราะไม่ทำ
ครับ
ก้าวไกลเอาไปกิน
อืม
ก็ต้องให้ความคิดความอ่านต้องมาเสนอแนะจะทำอะไรก็ทำไปถ้าไม่ขัดต่อรัฐธรรมนูญนะฮะนะครับ
ก็จะเห็นเพื่อไทยโดยมีคุณทักษิณอาจจะเป็นที่ปรึกษาอะไรก็ว่าไป
ปัจจุบันผมคิดว่ากันแง่ๆอยู่แล้วอ่ะคุณไม่ต้องถามถึงตอนออกหรอก
ครับ
ปัจจุบันก็มันมีทั้งโทรศัพท์มีทั้งอะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติไม่ ถ้าเขาไม่ตกลงกันได้
ครับ
แค่เหยียบประเทศไทยก็ไม่มีสิทธิ์เข้ามาแล้ว
อืมคือดีลแรกมันจบไปแล้ว ที่เหลือแค่กระบวนการ
จะดิวไม่ดิวแต่ผมวันที่ผมโหวตแต่ผมเห็นเหตุการณ์แล้วว่าเขาตกลงกันแล้ว
ครับ
แล้วบ้านเมืองนี่เป็นปฐมของการปลองดองที่เป็นรูปธรรม
ครับก้าวไกลอยู่ตรงไหนในสมการนี้อาจารย์เราพูดถึงภาพการเมืองใหญ่มาหมดเลยว่านี่อำนาจเป็นแบบนี้เขาพูดคุยกันแล้วทุกอย่างลงตัวทุกอย่างสมัครสานสมานสามัคคีแบบที่อาจารย์บอกก้าวไกลอยู่จุดไหนฮะ
จุดฝ่ายค้าน ถ่วงดุล
ครับ
ตรวจสอบ และเหมาะมาก
อืม
คือเขายังไม่เคยบริหารราชการแผ่นดินเขายังหนุ่มเหมือนคุณ
ครับ
นะกระปรี้กระเปร่า เหมาะมากที่จะเป็นฝ่ายค้านเหมือนประชาธิปัตย์ในอดีต
อืม
เพราะนั้นเขาควรจะเป็นฝ่ายค้านสักสองสมัย
นี่สมัยที่สองเขาแล้วนะอาจารย์
อ่าก็สมัยแรกมันยังยังน้อยอยู่
ยังน้อยอยู่
อ่าแล้วก็ยังคนยังไม่เท่าไหร่
ครับ
แล้วก็ยังไม่ยังไม่ใช่เป็นประชาธิปไตยเต็มใบนะ
อา
อ่ามันยังมีสว ถ่วงดุลอยู่บ้าง
อา
ต่อไปนี้ต้องลองให้เขาแบบเต็มใบสักสองสมัย
ๆ คือสมัยนี้หนึ่ง อีกสมัยอีกหนึ่งเหรอ?
เงิงนะ
โอ้โฮ
แล้วก็เชื่อเหลือเกินว่าเพื่อไทยเขาคงไม่ยอมให้คุณมาเป็นรัฐบาลหรอก
ครับ
แล้วก็พรรคอื่นๆนะฮะเขาต้องการให้คุณเนี่ยเป็นฝ่ายค้านแล้วถ้าได้ฝ่ายค้านเข้มแข็งดีไหม
อืม
ถ้าฝ่ายค้านแบบน้อมแนมน้อมแนงน้อมแนมทรงลงทรงเลง
อืม
รัฐบาลมันก็ไม่ยี่ละ
ครับ
เพราะนั้นถ้าได้ฝ่ายค้านแบบก้าวไกลเนี่ย
ครับ
อภิปรายด้วยเหตุด้วยผลเล่นเอาคุณศักดิ์สยามกระเด็น
อืม
เห็นไหม ผมชอบการอภิปรายของก้าวไกลหลายคนนะ
ครับ
แล้วก็ทำให้บริบททางการเมืองในสภาเท่าที่ผมนั่งดูมัน
อืม ๆๆ
เฮ้ยมันเปลี่ยนว่ะ
อาจารย์ดูใครหรือว่าสนใจใครชอบใครเป็นพิเศษ
ผม คือ ไม่ว่าจะเป็นลีลาของโรมผมก็ชอบแล้วยิ่งสมัยคุณปิยบุตร
อา อา
ผมก็ดูแบบติดขอบเวทีเลยนะ
ครับ
เวลาคุณปิยบุตรอภิปรายเนี่ย ผมเป็นแฟนคนหนึ่ง
ครับ
ที่นั่งฟังแล้วชอบ
อา
แล้วก็ดูหลายๆคนที่อภิปรายไม่ว่าจะเป็นคุณปกรณ์ตอนอภิปรายไม่ไว้วางใจอ่ะเออ
ครับ
คือหลายคนอภิปรายเนี่ยมันผิดกับนักอภิปรายทั่วแบบโบราณ
อืม
แบบสสในอดีต อาศัยความเก๋าอาศัยความแก่อาศัยความลูกเล่นอาศัยลีลา
ครับ
แต่เขาไม่มี
อืม
เนื้อเนื้อเน้นเน้นแน่นแน่นแต่ละดอกนี่โอ้โหถ้าดูตอนเขาอภิปรายนะ
ครับ
แล้วคนแบบนี้คุณไม่ให้เป็นฝ่ายค้านได้ยังไง ต้องให้เขาเป็นฝ่ายค้าน
<chuckles> แต่เขาอยากเป็นรัฐบาล เขาได้เสียงมาอันดับหนึ่งนะอาจารย์ครั้งเนี้ย
ก็ ก็อยากได้ทั้งนั้นแหละผมก็อยากเป็น
ครับ <chuckles>
แต่ ถ้า รักษาเนื้อรักษาตัว
ครับ
ศึกษานิดไม่ต้องรีบ
อืม
เป็นรัฐบาลเดี๋ยวอาจจะไปไว ประคับประคองตัวเองให้ได้เสียงมากกว่านี้แล้วก็ดูการเมืองให้เข้มแข็งมากกว่านี้ศึกษาให้เต็มที่เต็มกำลังเพราะคนที่เข้ามาใหม่ร้อยกว่าคนนี่ยังเด็กๆยังหนุ่มยังแน่นยังมีเวลาไม่ต้องรีบ
อืม ครับ
เพราะคนรุ่นผมกำลังจะไปอยู่แล้วนะแล้วคนในสภาหลายคนก็กำลังจะไป เพราะฉะนั้นก็ ถามว่าจะยืนอยู่ตรงไหนยืนอยู่ฝ่ายค้านในตามที่ตามทางที่เหมาะสมกับ สภาพของเขา
คืออาจารย์มองว่าครั้งเนี้ยฝ่ายค้านแน่นอนแหละครั้งหน้าเขาก็ยังเป็นฝ่ายค้านอยู่อีกล่ะ
ยังเป็นอยู่
เสียงเขาจะไม่เพิ่มขึ้นเหรออาจารย์
ผมมองดูว่าไม่เพิ่มไปกว่านี้
อาจจะเพิ่มแต่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นรัฐบาลแบบนั้นเหรอฮะ
ผมไม่ได้เชื่อว่าจะเพิ่มมากไปกว่านี้
ครับ
คุยคอยดูเขาพอดีเพื่อไทยยังไม่ได้ค่อยออกอาวุธเต็มที่เต็มกำลัง
อืม
ถ้าออกอาวุธเต็มที่เต็มกำลังแล้วก็สามารถขับเคลื่อนได้
ครับ
เหมือนที่เขาเคยทำมาในอดีต ผมก็เชื่อเลยว่าไม่สามารถจะทำให้ก้าวไกลโตที่ก้าวไกลโตเนี่ยเพราะก็สู้กับเผด็จการ
ครับ
นะ
อืมแต่นะ
แต่ถ้าไม่ได้สู้กับเผด็จการสู้กับประชาธิปไตยตัวต่อตัว
อา
หมัดต่อหมัด
อา
เขาจะเอาอะไรมา เป็นตัวชี้วัดได้ล่ะ
อืม
แล้วถ้าก้าวถ้าเพื่อไทยเขามีผลงานโดดเด่นเป็นที่ยอมรับของชาวบ้าน
ครับ
ก้าวไกลก็ได้แต่อภิปรายจะทำไงได้ก็เป็นฝ่ายค้านที่คอยตะโกนอยู่นั่นแหละ
อืมอืมคือมันไม่ได้ง่ายเหมือนตอนที่สู้กับพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตร
ใช่ ใช่
คู่เทียบตอนนี้คือคือคุณอุ๊งอิ๊งคุณเศรษฐาคือเพื่อไทย
อ่า เออ แล้วก็คุณทักษิณ
อา เดี๋ยวลืม
คุณทักษิณคุณเห็นมาสิบกว่าปีอ่ะ
ครับ
นี่ก็ยังได้มาถึงร้อยกว่าเสียงอ่ะ
อืม
ความจริงนี่โอ้โหมันเก่ามากแล้วนะหายไปจากเวทีนี่เป็น
ครับ
ตั้งหนีไปจากประเทศไทยเนี่ยคุณคิดดูอ่ะ ยังยังฝังรากลึกไว้ได้
ครับ
แล้วถ้ามา อะไรมา ลดน้ำพรวนดินขึ้นมาใหม่ล่ะ
ครับ
ก้าวไกลจะเหลืออะไรอ่ะ
อืมอืมอาจารย์มองว่าการมีก้าวไกลเข้ามาในสภาทั้งครั้งแรกรวมถึงครั้งนี้ด้วยสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับสังคมไหมครับ
สร้างครับ หนึ่งในสภาเปลี่ยนเลยผมนั่งดู
ครับ
การเมืองแบบเก่าหาเสียงแบบเก่า แล้วก็ พูดจาปราศัยต่างๆอภิปรายในสภาแบบเก่า ไม่ได้มีข้อมูลอะไรตาอะไรเนี่ย เริ่มหมดไป
ครับ
การเมืองแบบใช้เงินใช้ทองหวานกันมโหฬารมหาศาล ก็เปลี่ยน
ครับ
และบ้านยงบ้านใหญ่ที่คิดว่าใช้เงินในการหาเสียงทำการเมืองแบบไป งานบุญงานบวชงานศพ เปลี่ยน
ครับ
เพราะฉะนั้นสังคมของคนหนุ่มสาวต่างๆทั้งหมดเขาก็ตื่นตัวทางการเมือง
อืม
ดังนั้นถ้าคนเก่า ยังทำการเมืองแบบเก่า
ครับ
และไม่หาคนรุ่นใหม่มาแทนที่ เสร็จก้าวไกล จึงทำให้การเมืองทุกที่ทุกจังหวัด
ครับ
และทั้งในและนอกสภาเปลี่ยน
อืมอืมพูดแบบนี้ได้ไหมอาจารย์ว่า ในอนาคตไม่รู้ใกล้หรือไกลเนี่ย วันเวลาเป็นของพรรคก้าวไกลถ้า ผู้มีอำนาจเดิมกลุ่มอำนาจเดิมยังเป็นแบบนี้
ถ้าคุณทำงานแบบ แบบแบบ เห็นแก่ตัวโกงกินทุจริตเมื่อไหร่เสร็จก้าวไกล
ครับ
สมมุติว่าคุณเป็นพรรคเพื่อไทยก็ตาม
ครับ
แล้วก็ทำงานเพื่อตัวเองครอบครัวบริษัทบริวารนะทำมาหากินบนผลประโยชน์ของประเทศไทยเมื่อไหร่ตาย ผมต้องบอกว่ามันมีบทเรียนในอดีตมาเยอะ
ครับ
ที่มีเสียงแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดที่พรรคไทยรักไทยหรือพรรคพลังประชาชนได้มาแล้ว แต่ มีเรื่องโกงกินทุจริตคอร์รัปชันรัฐมนตรีและข้าราชการหลายคนติดคุกติดตาราง
ครับ
รัฐบาลก็อยู่ไม่ได้ คุณทักษิณซึ่งเป็นผู้นำ ก็ยังต้องอยู่ไม่ได้อันนี้เป็นบทเรียนฉกาจฉกรรจ์ของ พรรคฝ่ายประชาธิปไตย ถ้าโกงกินทุจริตคอร์รัปชันเมื่อไหร่ พรรคก็หายนะตัวเองก็อยู่ไม่ได้ ต้องเลิก
ครับ
สอง ถ้าผู้มีอำนาจ ด้วยกันพรรคร่วมด้วยกัน หรือในพรรคเดียวกัน ขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งแตกแยกกันเมื่อไหร่ ก็พัง
ครับ
ก็มีหลายครั้งคุณจะเห็นได้ว่าที่คุณทักษิณมีอำนาจแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแต่พรรคร่วมด้วยกันแตกกัน
อืม
ไม่ว่าจะคุณเนวินแตกทัพออกมาเป็นภูมิใจไทย
ครับ
หรือพรรคบางพรรคแตกตัวออกไป ก็ทำให้มีปัญหาได้ และสุดท้ายนั้นก็คือเป็นแล้วไม่มีผลงาน
ครับ
นะ ไม่มีอะไรที่มันเห็นแล้วของการเปลี่ยนแปลง เหมือนรัฐบาลที่ผ่านมาเป็นมาตั้งเก้าปี
ครับ อา
แต่มันไม่มีอะไรที่ฝังอยู่ในความทรงจำฝังอยู่ในความรู้สึก
คือถ้าเป็นแบบนั้นน่ะเสร็จก้าวไกล
โอ้เสร็จแน่นอน
นี่ไง Digital Wallet เนี่ยถ้าไม่ได้เนี่ยมันถือว่าเป็นผลเสียไหมอาจารย์
เออผมยัง ยังยังไม่รู้นะว่าได้ไม่ได้แต่มีสื่อมาถามผมเยอะแยะ ผมมองดูว่ายังไงก็คงจะต้องได้
อืมอืม
ถามว่าทำไมได้เพราะว่ามันต้องผ่านสภา
ครับ
สภาเนี่ยมันเป็นตัวกรอง
ครับ
ในชั้นวาระแรกแล้วในชั้นกรรมาธิการวาระสองวาระสาม
ครับ
ไอ้สิ่งที่ว่าจะได้อย่างนั้นเต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์มันอาจจะตกแต่งแล้วมันอาจจนกระทั่ง
ครับ
ลงตัวเห็นพ้องต้องกันป้องกันความเสียหายทุกส่วนได้
ครับ
แล้วก็ผ่านวาระสามขึ้นมาเพราะนั้นสิ่งที่ปราศัยหาเสียงไว้มันอาจจะไม่เป๊ะเป๊ะ แต่อย่างน้อยที่สุด ผ่าน
ครับ
และในชั้นสว ผมก็ว่าไม่ได้ทันสวชุดนี้อยู่แล้ว
อา
ก็คงเป็นสวสมัยหน้า
ครับ
ซึ่งก็คงจะผ่านเหมือนกัน
ครับ
ก็เชื่อว่าเรื่องนี้ ผ่านไปแต่เป็นบทเรียนว่าอย่าปากพล่อยในการหาเสียง
อืม ก็เป็นบทเรียนไว้
สำนักข่าว TODAY Make Tomorrow Today.